2. การจับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายในพื้นที่กองกำลังผาเมือง ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง โดยบูรณาการหน่วยงานที่มีภารกิจและอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบปราบปรามจับกุมบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างจริงจังเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของชาตินั้น ประกอบกับรัฐบาลได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร โดยมีข้อกำหนดตามกรอบพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมานั้น ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค ได้พิจารณาให้ระงับการใช้ช่องทางการเข้าออกประเทศในทุกพื้นที่ที่มีชายแดนเขตติดต่อเพื่อควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาจนถึงปัจจุบันนั้น กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาขายแรงงานอยู่เป็นประจำ จึงได้เพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายรายละเอียดดังนี้ 1. การติดตั้งไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ในช่องทางที่ล่อแหลมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จำนวน 17 ชุด 2. การทำเครื่องกีดขวางและปรับปรุงลวดสนามบริเวณช่องทางหรือท่าข้ามตามธรรมชาติ 3. การเพิ่มเติมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจำนวน 22 ชุดปฏิบัติการเพื่อเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามช่องทางท่าข้ามที่ล่อแหลมและจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามแนวเส้นทางชายแดน 4. การประชาสัมพันธ์กับผู้นำชุมชนตามแนวชายแดนในการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทั้งการแจ้งเบาะแสและการกระจายข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง 5. นอกจากนี้ยังได้ประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านเช่นประเทศเมียนมาผ่านคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นหรือ TBC ในการให้ความร่วมมือในการสกัดกั้นแรงงานดังกล่าว โดยตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 ถึงปัจจุบัน กองกำลังผาเมืองสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายจำนวนทั้งสิ้น 93 ราย มีรายละเอียดดังนี้ 1. ถูกดำเนินคดีจำนวน 3 ราย เนื่องจากอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนด 2. ดำเนินการผลักดันกลับประเทศทุกวันอังคารของสัปดาห์ ณ บริเวณสะพานแม่สายแห่งที่ 2 จำนวน 90 ราย โดยไม่เสียค่าปรับ และ 3. การควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนั้น เจ้าที่สาธารณสุขได้ดำเนินการตรวจสุขภาพระหว่างการกักตัว เพื่อรอผลักดันกลับประเทศต่อไป ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่มีพื้นที่ตามแนวชายแดน ได้ร่วมกันเฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายของกลุ่มแรงงานต่างด้าว เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างจริงจัง